สวัสดีค่ะ วันนี้ครูยายมาเที่ยวที่อ่าเกาะล้านนะคะ ซึ่ง ในเกาะล้านนะคะ วันนี้ครูยายมาที่หาดตายายค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะคะ ค่ะ สวยใช่ไหมคะ ก็ถ้ามีโอกาสนะคะ หรือว่ามีเวลานะคะ เราก็สามารถมาเที่ยวที่เกาะล้านได้นะคะ มาง่ายมากๆเลยค่ะ วันนี้ครูยามขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ